ถึงเรื่องของละคร
อา
เวทีกันบ้างดีกว่าค่ะพี่เอ็ดดี้
ละครเวทีครับ
ล่าสุดนะคะก็เป็นการกลับมาอีกครั้งค่ะกับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่นะคะของค่าย DreamBox ค่ะ เรื่องปริศนาเดอะมิวสิคัลนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวว่าจะทำออกมายังไง เพราะว่าในเวอร์ชันละครก็โด่งดังเป็นที่รู้จักมากนะคะ เขาบอกว่างานนี้นะคะทั้งหนิมแล้วก็แอนจากบ้าน AF ค่ะ ก็ได้มาพูดคุยนะคะ บอกถึงความพิเศษของละครเวทีเรื่องนี้กันถึง Mango ที วี เลยทีเดียวค่ะ
กลับมาอีกครั้งของบทประพันธ์สุดคลาสสิกปริศนาของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตที่คราวนี้มาในรูปแบบของละครเวทีรักโรแมนติก โดยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในสมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สองนักแสดงนำที่แสดงเป็นพี่สาวของปริศนา หนิม AF ห้า และแอน AF หก ก็ได้มาบอกเล่าถึงความพิเศษของละครเรื่องนี้ให้เราฟังด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนิมคนึงพิมพ์ AF ห้า ค่ะ รับบทเป็นอนงในเรื่องปริศนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์ณัชชานำเจริญสมบัติค่ะ แอนสิแอน AF หก ค่ะ
ค่ะ
รับบทเป็นอุบลในเรื่องปริศนาค่ะ
ปริศนาเอ่อเป็นน้องโรส เค พี เอ็น ค่ะ
ค่ะส่วน
แล้วก็ท่านชาย
เอ่อท่านชายโพสก็จะได้พี่ตู่ภพธรมารับบทนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับหนิมและแอนละครเวทีเรื่องนี้ถือเป็นการแสดงแบบเต็มตัวครั้งแรก ทั้งสองคนได้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้าง แล้วความพร้อมของการแสดงที่กำลังจะเกิดขึ้นไปถึงไหนแล้วคะ
เตรียมตัวมายังไง ก็เรียกว่าเปิดเปิดประสาทการรับรู้ทั้งหมดมากกว่า เพราะว่ามาซ้อมการแสดงก็เหมือนเรียนการแสดงไปด้วย
ค่ะ
เพราะว่าพี่ลิงผู้กำกับเนี่ยเก่งมากแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างเลย
อืม
เราก็เหมือนไปซ้อมด้วยไปเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกๆอย่างมากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ของแอนก็เตรียมตัวก็คงเหมือนเหมือนกับพี่หนิมค่ะ เพราะว่าเอ่อแอนชอบการเล่นศาสตร์ศาสตร์การเล่นละครเวทีมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆ เป็นการคือเหมือนทุกๆมุมเราจะต้องแสดงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใช้พลังอย่างเยอะ
อืม
หลักๆก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมอะนะคะ ซึ่งก็พร้อมมากตอนนี้ค่ะ
ความพร้อมก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ความพร้อมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่จะซื้อบัตรแล้วก็มาชมเราให้ครบ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
<laughs>
ปริศนาเดอะมิวสิคัลจะเริ่มการแสดงรอบแรกวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ ที่โรงละคร M Theater ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ สามารถจองบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บานาน่าบุ๊คกิ้ง ดอท คอม ค่ะ